สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพุทไธสง ดำเนินการจัดกิจกรรม แบ่งปันกล้าไม้ จากแปลงโคกหนองนาสู่ประชาชนโดยรอบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และสภาพภูมิสังคม การดำเนินกิจกรรมเพาะพันธุ์กล้าไม้ และเพาะพันธุ์ผัก เพื่อสร้างพื้นที่ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และสร้างความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สร้างความรักความสามัคคี ส่งต่อพันธุ์กล้าให้ป่าชุมชน หลังจากที่เครือข่ายโคกหนองนาได้ร่วมกันเอามือสามัคคี เพาะพันธุ์กล้าไม้ เพื่อที่จะได้แบ่งปันต้นกล้าไม้และพันธุ์ผักสวนครัว จึงได้จัดกิจกรรม แบ่งปันกล้าไม้จากเครือข่ายสู่ประชาชน โดยพันธุ์กล้าไม้ที่แบ่งปัน เช่น ขี้เหล็ก สะเดา ดอกแค มะละกอ มะม่วง น้อยหน่า และผักสวนครัวอื่นๆ พร้อมทั้งสาธิตเทคนิคการเพาะพันธุ์กล้าไม้ และการบำรุงดินให้กับชาวบ้านและประชาชนโดยรอบ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์